สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ 5 นาทีที่เมืองตรังค่ะ จากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา ถือเป็นสัญญาณที่ดีของด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดตรัง ซึ่งพบว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้ให้ความสนใจ โดยเริ่มมีแผนจองการเดินทางท่องเที่ยวทางทะเล ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงในปีนี้แบบล่วงหน้ากันแล้ว เรื่องราวของการท่องเที่ยวจะเป็นอย่างไร เราไปชมภาพบรรยากาศพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ การท่องเที่ยวของจังหวัดตรังในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา พบว่า โดยภาพรวมถือว่าบรรยากาศคึกคัก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้นำญาติพี่น้องและเพื่อนฝูง มาท่องเที่ยวทางทะเลของจังหวัดตรังมากขึ้น ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติส่วนใหญ่ได้เดินทางมาท่องเที่ยวล่วงหน้า และมักจะพักอยู่ตามเกาะแก่งต่างๆในท้องทะเลตรัง ทำให้มีนักท่องเที่ยวไหลเข้าสู่จังหวัดตรังไม่ต่ำกว่า 20,000 คน และมีเงินสะพัดในธุรกิจประเภทต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะร้านกาแฟยามเช้า ในแต่ละวันจะแน่นขนาดไปด้วยนักท่องเที่ยว สร้างรายได้วันละประมาณ 30,000 ถึง 50,000 บาทต่อร้าน รวมทั้งร้านอาหาร โรงแรม ห้องพัก รีสอร์ท เรือท่องเที่ยว และเรือหางยาว ทำให้โดยภาพรวมจังหวัดตรัง มีเงินสะพัดรวมประมาณ 5 ล้านบาท จากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ถือเป็นสัญญาณที่ดีของการท่องเที่ยวในจังหวัดตรัง เพราะขณะนี้พบว่านักท่องเที่ยวชาวไทยให้ความสนใจ จองแผนการเดินทางท่องเที่ยวทางทะเลตรังในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้แบบล่วงหน้ากันแล้ว โดยเริ่มจากเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นช่วงปิดภาคเรียนใหญ่ รวมทั้งช่วงเทศกาลสงกรานต์และช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ นอกจากนี้ ในส่วนของความพร้อมด้านการให้บริการนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดตรังพบว่าดีขึ้น มีการวางแผนรองรับไว้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะที่บริเวณท่าเทียบเรือหาดปากเมง ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา ซึ่งเป็นประตูสู่การท่องเที่ยวทางทะเลของจังหวัดตรัง มีเจ้าหน้าที่จากหลายฝ่าย เช่น ตำรวจน้ำ ตำรวจท่องเที่ยว เจ้าท่าภูมิภาคที่ 5 ตำรวจภูธร รวมทั้งผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว ร่วมมือกันทำงานแบบบูรณาการ คอยอำนวยความสะดวก และจัดระเบียบรถนักท่องเที่ยว และเรืออย่างเป็นระเบียบ สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เมื่อมีการให้บริการที่ดี นักท่องเที่ยวเกิดความประทับใจ การกลับมาเยือนก็ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ อย่าลืมนะคะ เป็นเจ้าบ้านที่ดี พรุ่งนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวดีที่ไหนต้องติดตามนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ